สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel สำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรเด่นบนระยะยาว เด่น2ตัวครับสถิติสูตรนี้ครับเข้ามาต่อเนื่องเลย16งวดติด งวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ ได้8กับ3นะครับ ผลออก392ครับ เลขเด่นที่เข้าคือ3นะครับ มาที่ตำแหน่งหลักร้อยครับ ก็ถูกเป็น16งวดติดเป็นสูตรเก่าครับที่ยังเข้าดีอยู่นะครับ ส่วนก่อนหน้านั้น เป็นสูตรแบบ2ตัวครับอันนี้สถิติ8งวดติดนะครับ ก่อนหน้านั้นที่ให้ไปเนาะสถิติ8งวดติดก็ยังเข้าอยู่นะครับสูตรนี้นะครับมา2ตัว นะครับ2งวดติดเลยครับงวดก่อนหน้านั้นได้2กับ5ครับออก52งวดที่ผ่านมาได้9 2ออก392นะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่ผมลงมาให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นสูตร ระยะยาวนะครับเด่นบนแบบ2ตัวครับ สถิติ16งวดติดนะครับ เป็นสูตรเด่นที่ไม่ปักหลักนะครับ งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินที่จะเป็นงวดที่ออก044ครับนี่จะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับงวดต่อมาครับในงวดที่2สูตรนี้ได้2กับ7มาที่110นะครับ ต่อมาครับงวดที่3ได้9กับ4ครับออก8 4 3นะครับงวดที่4 0ได้3กับ8ครับออก8 6 3งวดที่5ครับได้7กับ2ออก2 0 9ครับ งวดที่6ได้7กับ2ออก7 7 9งวดที่7ได้7กับ0 7กับ2ออก7 0 0นะครับ งวดที่8ครับได้3 8ครับออก3 7 7งวดที่9ครับได้8กับ3ออก8 9 4ในงวดที่10ครับงวดนั้นได้5กับ0ออก5 6 3งวดที่11ได้6กับ1ออก6 8 7งวดที่12ได้2กับ7ออก2 2 7เป็นสูตรที่มาได้ถึง2ตัวครับจะมี2งวดนี้น้องมา2ตัวเลยครับเลขติดมา2ตัวครับ8กับ3งวดที่13ออก3กับ8งวดที่14ได้8กับ3ออก3 0 9งวดที่15ครับได้5กับ0ออก3 5 2งวดที่16ได้8กับ3ออก3 9 2นะครับ เข้าตัวเด่น ที่2นะมาที่หลักร้อยครับ เข้าตัวเด่นที่2คือเลข3เนาะมาหลักร้อยครับ ถ้าสังเกตดูสูตรนี้นะครับมันจะมาที่ ระหว่าง110นะครับ สำหรับสูตรนี้ครับดิน2ตัว สถิติงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่17ที่เราจะมาตามต่อนะครับสำหรับสูตรเก่าที่ยังเข้าอยู่นะครับ ก็จะมี2สูตรครับที่เป็นสูตร เด่นบนนะครับสูตรที่ได้9กับ2กับ8กับ3นะครับก็มี2สูตรที่ยังเข้าดีนะครับ ก็2สูตรนั้นเป็นสูตรเก่านะครับ ก็ เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรเด่นระยะยาวนะคือสูตรอันนี้ครับ16งวดติดนะครับท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ครับมาลองคำนวณเทียบดูครับตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับมาลองคำนวณเทียบดูครับว่า สูตรนี้เดินดีจริงหรือเปล่านะครับ มาลองคำนวณเทียบดูกันครับ ก็จะเริ่ม ตั้งแต่ในงวดที่ออก962นะครับ ถ้าจะ962ออก044นะครับ สูตรนี้ครับวิธีคิด จะใช้เลขดินหลักหมื่นคูณ3ครับ บวกกับเลขดินหลักหน่วยแรกครับบวกกับเลขดินหลัก10หลักหน่วยครั้งที่3บวกกับเลขดินหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับ4บวก1ได้5 5บวก9 14บวก9 23 26บวก8 34ครับ ทีนี้บวกไป5แต้มครับได้เลขดินตัวที่2คือ9เลขออก044งวดแรกมาที่10หน่วยครับ ต่อมาครับ งวดที่2วันนั้นครับสูตรนี้ทำได้2กับ7นะครับวันนั้นออก2 2 1เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับหลักหมื่นคูณ3บวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่3นำบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่อีกครั้งครับ9บวก2 11 17 20 23 24 32ในงวดที่2สูตรนี้ครับบวกกันได้2กับ7เห็นไหมครับ งวดที่2ครับสูตรนี้มาที่110นะครับ งวดต่อมาครับงวดที่3งวดที่3งวดนั้นครับได้9กับ4งวดนั้นออก8 4 3ครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ในคลิปนี้ครับผมจะคำนวณ เทียบให้ดู สัก5งวดแล้วกันนะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตร ระยะยาวครับสถิติ16งวดติดนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ วิธีคิด หลักหมื่นคูณ3ครับ8 3 24บวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก10หลักหน่วย ครั้งที่3บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่4บวก8 12บวก8เป็น20 24บวก7 3เป็น39ครับ ในงวดที่3ครับสูตรนี้ได้9 4ออก8 4 3นะครับ เข้าตัวที่2คือ4มาที่หลัก10นะครับ งวดต่อไป เรามา ลองคำนวณ ดู2งวดนี้กันครับ ข้ามมาคำนวณดู2งวดนี้กันครับ งวดที่15กับงวดที่16ที่ผ่านมาเนาะ ในงวดที่15ครับสำหรับสูตรนี้ครับทำได้5กับ0นะครับมาที่หลัก10งวดที่16มาที่หลักร้อยครับ ก็นำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับหลักหมื่นคูณ3ครับบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่3ครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ นะครับเลขคงที่สำหรับสูตรนี้ครับคือ8ครับ5คูณ3เป็น15 15บวก7 22 22บวก28 28บวก5 33 36 37 45งวดที่15ครับสูตรนี้ได้5กับ0นะครับ ซึ่งในงวดนั้นครับออก5 2คือออก3 5 2ครับ เข้าที่ตัวแรกครับมาที่หลัก10นะครับ งวดต่อไปครับงวดที่16ที่ผ่านมาครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้าใหม่นะครับ มาลองคำนวณเทียบดูว่าสูตรนี้เดินดี จริงหรือเปล่านะครับ นำที่ออกในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นคูณ3ครับบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่3ครับแล้วก็บวกด้วยหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย8คงที่5บวก7 12 12บวก4 16 20 28งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้8กับ3ออก392ครับ3มาที่หลักร้อยครับ สูตรนี้ครับ16งวดติดนะครับ ยังไม่พลาดเลยครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่17ที่เราจะตามต่อนะครับสำหรับ สูตรเลขเด่นบนนะแบบ2ตัวเดินดีและยาวนะครับ ส่วนนี้เองก็จะเป็นที่มาที่ไปนะสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับเด่นบนนะครับแบบ2ตัวครับ ใครตามสูตรนี้อยู่มาดูกันครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น3ตัวท้ายครั้งที่1นี่จะเป็น3ตัวท้ายครั้งที่4ครับ ซึ่งผมจะยึดตามใบนี้นะครับ นี่จะเป็น3ตัวท้ายครั้งที่1ท้ายครั้งที่2ท้ายครั้งที่3ท้ายครั้งที่4นะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นคูณ3บวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่3บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วย8คงที่ นะครับ6บวก9 0บวกกัน3ครั้งมีค่าเป็น0นะครับชั้นจะเป็น6บวก9 15บวก9 24 27บวก6 33บวก8คงที่41เลขเด่นตัวแรกงวดนี้คือเลข1บวกให้5แต้มครับได้เลขเด่นตัวที่2คือ6 วันนี้ได้1กับ6นะครับงวดเก่า เห็นไหมครับได้8กับ3ออก392นี่คือสูตรเก่าครับที่ยังเข้าดีนะครับ เป็นสูตรเดียวกันนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าเนาะได้8กับ3งวดที่แล้วครับ มาที่หลักร้อยครับออก392งวดใหม่งวดนี้ครับได้1กับ6นะครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่17นะครับ แต่ท่านผู้ชมลองนำ2สูตรนี้ไปเทียบดูนะครับงวดที่แล้ว2สูตรไม่ชนนะครับก็มาทั้ง2สูตรนะครับนี่คือสูตรที่ยังเข้าดีนะ2สูตรนะครับ สำหรับสูตรที่ได้9กับ2จะมีอยู่ในคลิปก่อนนั้นนะครับใครตามสูตรนี้อยู่ยอมไม่ดูกันได้นะครับ ลองนำสูตรที่ได้1กับ6ไปเทียบดูนะครับ งวดนี้สูตรระยะยาวได้1กับ6นะครับ เป็นสูตรที่มาได้ถึง2ตัวนะครับสำหรับสูตรระยะยาวนะครับ วันนี้เป็นงวดที่17นะครับ ทำได้1กับ6นะครับ ได้1กับ6ในงวดนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจ2เลขนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ